เวรกรรมตามสนอง นายกรัฐมนตรีมาเลเซียท่านผู้ชม วันนี้มีการแห่ประท้วงขับไล่นะครับ ไม่พอใจในผลงานที่เข้าข้างฮุนเซนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวประยอดจะให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้ครับ
ชมได้รวมตัวกันชุมนุมกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซียเมื่อวานนี้นะคะเพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมค่ะลาออกจากตำแหน่งท่ามกลางความไม่พอใจของประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากปัญหาค่าครองชีพและข้อกล่าวหาว่าล้มเหลวในการปฏิรูปตามที่เคยสัญญาเอาไว้ โดยผู้ประท้วงนะคะซึ่งส่วนใหญ่นะคะได้สวมเสื้อยืดสีดำแล้วก็ผ้าพันคอค่ะชูข้อความเรียกร้องให้อันวาก้าวลงจากตำแหน่ง พร้อมเดินขบวนผ่านใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ ก่อนที่จะไปรวมตัวกันที่จัตุรัสอิสรภาพนะคะเพื่อฟังคำปราศัยของผู้นำฝ่ายค้านระดับสูง
โอ้โหนะท่านผู้ชมสุดท้ายนะครับ คนที่ไม่ดีนะครับ ก็เวรกรรมตามสนอง นะครับ อันวานะครับ อิบราฮิมนะครับ นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียแล้วครับเป็นประธานอาเซียนนะครับท่านผู้ชมเอาออกไปนะครับนะ นี่แหละครับ อยู่เคียงข้างคนผิดชีวิตจิ๊บหายจริงๆนะท่านผู้ชมนะเขาอยู่เคียงข้างฮุนมาเน็ตนะครับ ลูกชายห่วงแก้วห่วงแหวนของฮุนเซนนะครับ วันนี้ เจอศึกหนักนะครับ วันนี้ไปไม่รอดท่านผู้ชม ทุกคนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาดูครับ สะใจไหมครับ สะใจกับบอยอดไหมครับ คนที่สูงส่งคนที่เขาให้เป็น ประธานอาเซียนนะครับ คือว่าทุกคนต้องเคารพนับถือเขาครับ วันนี้โดนกลุ่มนะครับ ประท้วงนั่นก็คือนะครับ คนที่ไม่เห็นดีเห็นงามกับการคิดที่จะเอาแรงงานเขมรนะครับ เข้ามานะครับ การบริหารที่ไม่ได้เรื่องนะครับ ฝักฝ่ายค้านนะครับ ของมาเลเซียนะครับ ออกมาประท้วงนะครับ กลางกรุงกัวลาลัมเปอร์นั่นก็คือเมืองหลวงของมาเลเซียท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับบอยอดเองนะครับ เป็นคนหนึ่งที่ เป็นคนสปป.ลาวนะครับ หัวใจรักประเทศไทย พร้อมที่จะทำคลิปทุกคลิปนะครับ ถึงแม้บางคลิปอาจจะ มีความเสี่ยงนะครับ คนมาด่าบอยอดหรือว่าคนลาวด้วยกันนี่แหละไม่พอใจบางคลิปบอยอดก็ทำคลิปนี้บอยอด ห้ามใจไม่ได้ท่านผู้ชมนั่นก็คืออยากให้คนไทยได้ดูว่าเวรกรรมมันมีจริงนะครับ เจอกรรมติดสปีดแล้วครับ อันวาอิบราฮิมนะครับ นายก เดี๋ยวเขาจะยกโครงออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ เขาข้างใครนะครับข้างไข่ฮุนเซนนะครับข้างไข่ฮุนมาเน็ตนะครับซึ่งเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้คือแย่นะครับจากการที่มีข่าวหนักๆนั่นก็คือเขาจะนำแรงงานเขมรนะครับกลับไปทำงานที่มาเลเซียอย่าบอกว่าจะดึงนะครับอย่าดึงแรงงานเขมรนะดึงตัวเองให้อยู่ในเก้าอี้ได้สักก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้คือลำบากหนักมากๆนะครับเวรกรรมมีจริงนะครับนะนี่เวรกรรมไม่พ้นนะครับโดนขับไล่นะครับประท้วงขับไล่อิบราฮิมนะครับนะ นี่แหละครับแสดงให้เห็นจุดยืนอย่างชัดเจนว่าคนไม่ดีนะครับ ไม่มีจุดยืนในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวนะครับนะ มาเลเซียเองก็เหมือนกันท่านผู้ชม ซึ่ง ประธานอาเซียนคนนี้ท่านผู้ชมเนาะ เขาจะเลือกอยู่เคียงข้างประเทศไทยขนาดนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวนะครับเห็นนะครับเขายังไม่ชอบนะครับท่านผู้ชม เห็นเขายังไม่ชอบนะครับพฤติกรรมนะครับ แนวคิดนะ แนวคิดที่ไปแทรกแซงนะครับ ระหว่างชายแดนไทยเขมรนะครับสปป.ลาวยังไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นได้เห็นถึงพฤติกรรมแบบนี้ครับ วันนี้โดนขับไล่นะครับนะสะใจจริงๆท่านผู้ชมนะบอยอดสะใจจริงๆนะครับได้เห็นแล้วก็คือโอ้โหวันนี้ก็มาถึงครับวันที่คนไทยมีเฮนะครับประท้วงขับไล่นะครับ อิบราฮิมนะครับ นายกมาเลเซียโดนเด้งแน่ๆท่านผู้ชมนะหรือว่า เขาเรียกว่าสิ่งนี้จะเกี่ยวกับเขมรหรือเปล่านะครับที่ เนี่ยนายกรัฐมนตรีคนนี้นะครับเข้าข้างเขมรนะครับอยู่เคียงข้างเขมรนะ คำตัดสินก็เขาเรียกว่าให้เขมรได้ดีที่สุดนะครับซึ่งวันนี้นะครับเขาเองครับจะโดนเด้งหรือเปล่าเพราะว่าคนหลายคนนะครับไม่ชอบนะครับนะไม่ชอบเขาพูดจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับเป็นแสดงให้เห็นแล้วว่าต่อให้คุณนะครับ จะยิ่งใหญ่มาขนาดไหนนะครับถ้าคุณกระทำผิดวันนี้มาถึงครับกรรมตามสนองเร็วจริงๆนะท่านผู้ชมนะประยศเองได้เห็นก็ส่งกำลังใจให้พี่ๆคนไทยนะครับที่ หมั่นไส้นะครับให้พี่ๆคนไทยก็คอมเมนต์เข้ามาครับว่าหมั่นไส้กับเนี่ยไอประธานอาเซียนคนนี้แหละครับคนที่บอกว่า รักความยุติธรรมนี่แหละครับมีไหมครับความยุติธรรมวันนี้ก็โดนขับไล่นะครับโดนประท้วงนะครับนี่คือสิ่งแสดงให้เห็นถึงจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะซึ่งประยศเองเป็นคนหนึ่งที่ ได้เห็นแล้วนะครับ ก็อดใจไม่ได้ที่จะมาประณามนะครับนะ จะมาประณามคนเขมรเหล่านี้ท่านผู้ชมนะคนที่เขาเรียกว่า เห็นแก่ได้นะครับคนมาเลเซียแหละครับนะแต่หัวใจเขมรนะครับเห็นแก่ได้จริงๆท่านผู้ชมวันนี้ก็ดีไม่พ้นนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับ ของมาเลเซียนะครับ เป็นประเทศที่เมื่อก่อนนี้ก็ต่อสู้กับไทยนะชายแดนภาคใต้นะครับท่านผู้ชมนะก็มีเหตุการณ์ตลอดนะครับ ซึ่งในการที่มีปัญหากับไทยเนี่ยไม่ได้ว่านะครับ แต่นี่คือเวลาพอไทยมีปัญหากับเขมรนะครับ ก็นะท่านผู้ชม เข้าข้างประเทศเขมรนะครับ เลือกที่จะอยู่เคียงข้างคนผิดนะครับ คนที่ไม่ดีวันนี้นะครับ กรรมตามสปีดนะครับ กรรมตามสนองนะครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ บ่าวยอดเห็นแล้วก็คือโอ้โหนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับนะ บ่าวยอดก็ยกนิ้วให้กับคนมาเลเซียเลยครับท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับสิ่งที่เขาเรียกว่ากรรมติดสปีดนะครับ กรรม 4G กรรม 5G นะ แน่นอนว่าเขาเองนะครับ ก็คงไม่คิดว่าจะมีคนที่ไม่ชอบเขาจริงๆ โดยเฉพาะคนมาเลเซียเอง ซึ่งคนมาเลเซียเนี่ยท่านผู้ชมเนาะ เขาก็ไม่เหมือนเขมร ไม่เหมือนบ้านบ่าวยอดนะ ที่ไม่สามารถที่จะประท้วงได้เนาะ แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะประท้วงได้ สามารถเลือกตั้งได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ สปป.ลาวกับเขมรเนี่ยก็คือพรรคเดียวนะท่านผู้ชมนะ เหมือนแบบว่าเขมรก็เหมือนอาจจะมีสองพรรคแหละ หรือว่ามีพรรคฝ่ายค้านแหละ แต่มันไม่เหมือนมาเลเซีย มาเลเซียเขาสามารถที่จะทำได้ เขาขับไล่ลงแน่นอนนะครับ คนที่ไม่ดี คนที่เขาเรียกว่าอัปมงคลนะครับนะ อัปมงคลจริงๆนะครับ ไปอยู่กับเขมร เป็นเหมือนเขมรนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดเห็นแบบไรครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวยอดเองนะครับ ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูก็อย่าเจ็บอย่าได้ อย่าไข้อย่าจนครับ ซึ่งบ่าวยอดอาจจะพูดไม่เก่ง แต่พูดเสมอ พูดเต็มที่นะครับ ว่าปกป้องประเทศไทยอย่างเต็มที่ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ พี่ๆ ทุกคนครับ